เอามาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ รอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะ จะมีใครเข้ามา อืม รอกันนะ จึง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  ใครจะมาเป็นคนแรกเนาะ สวัสดีค่ะ ใครเนาะมาเป็นคนแรก อ่า พี่แสงกำลังจะบอกว่ามีถุงแค่นี้นะคะ เราจะเก็บขวดนี้ได้อย่างไรให้หมดตะกร้าค่ะ อ่า จะเก็บขวดได้อย่างไรให้หมดตะกร้านี้นะคะ มาดูกันจ้า อ่า มา รอ รอให้เพื่อนเข้ามาก่อนนะ นี่ค่ะ ถุงใบแค่นี้จะเก็บหมดไหม อ่า ถ้าใส่ก็ใส่ไม่หมดนะ อ่ะ อย่างเงี้ย อ่ะ ใส่ได้กี่ใบเนาะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชู ชูคุณนำนะคะ อ่า บุญรักษาอุปถัมภ์ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แสงเราจะบอกว่ามีถุงใบเล็กแค่นี้ จะเก็บขวดได้อย่างไรให้หมดตะกร้านี้นะคะ นี่ค่ะ ทำอย่างไร สวัสดีค่ะ คุณ อ่า hello my friend อ่า thank you so much นะ อ่า ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ ตรงซ้ายมือค่ะ ฝากกดให้หน่อยนะ เราจะทำยังไง ทำยังไงขวดนะคะ เรามาทำกันเลยไหม มาทำกันเลย อ่า มีเพื่อนเข้ามาแล้ว มีเพื่อนเข้ามาแล้วนะคะ เรามาดูกัน วิธีไม่ยุ่งยากนะคะ ง่ายๆ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ ไม่ยุ่งยากนะ อ่า ไปดูกันต่อว่า ทำยังไง เราเปิดฝาขวดค่ะ ฉันให้คุณไปแล้ว เหมือน อ่า ขอบคุณ thank you thank you สวัสดีค่ะ คุณนาบุญ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ขวดนะคะ เรามีจำนวนเยอะค่ะ นี่ แต่เรามีถุงใบเล็กนิดเดียว ถ้าใส่จริงๆ พี่นก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นก ถ้าเราใส่จริงๆน่ะ ก็จะใส่ไม่ได้นะ อ่ะ ใส่ได้ไปสาม สามใบนะ ขวดอ่ะ วิธีง่ายๆเลยค่ะ อ่า แล้วเอาฝาขวดไว้ข้างใน อ่านะคะ ฝาขวดไว้ข้างใน แล้วก็หมุนฝา เราเก็บแล้วได้แล้วนะคะ หนึ่งใบ ใบที่สองค่ะ ก็ทำเช่นกันจนหมดเลยนะคะ จนหมดเลย แล้วก็จะมีที่เก็บได้อย่างเยอะแยะเลยนะคะ เยอะแยะ เยอะแยะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใบนี้พี่แสงจะเก็บได้หมดไหม อ่า ได้สามใบแล้วนะ ได้สามใบแล้วนะ อ่า นี่ค่ะ ใบที่สี่แล้ว ใบที่สี่แล้วค่ะ อ่า มา ใบที่ห้าค่ะ ถ้าเรามีถุงใบเล็กนะ เราอยากได้ขวดเยอะๆ เก็บ เก็บสะดวกง่าย อ่า เราวันนี้เรามี ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ วันนี้ อ่า มาเก็บขวดกันค่ะ นะ เก็บยังไงให้ได้เยอะๆ ก็คือเก็บวิธีนี้เลยค่ะ อ่า เห็นไหม เห็นไหม ได้เยอะเลย เอาฝาไว้ข้างในนะคะ ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า ทักทาย สวัสดีนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย Hello my friend I'm not speak English เด้อ นี่ อ่า เราก็มีเคล็ดลับมาให้เพื่อนๆได้วันนี้นะคะ วันนี้ก็จะมีเคล็ดลับแบบนี้มาให้เพื่อนๆค่ะ อ่า เห็นไหม เห็นไหม ว่าเราได้เยอะมากเลย อืม ถ้ามีถุงใบใหญ่กว่านี้ เราก็จะได้จำนวนเยอะกว่านี้นะคะ จำนวนเยอะกว่านี้ อ่า เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม นี่ เราเก็บได้จำนวนเยอะ และสามารถเอาไปห้อยได้ด้วยนะ ห้อยอย่างเงี้ย ถ้ามันยังไม่เต็มรอบนี้ เราก็ทำให้เต็มค่ะ แล้วเราก็ห้อย กราบสวัสดีค่ะ คุณเหมียวแสนโซน นี่เห็นไหมคะว่าเรา